สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้หนูจะพาทุกคนไปที่วัดมณีวงศ์กันค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราถึงที่วัดมณีวงศ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ไปดูดีกว่าว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง
คนไทยนะคะเชื่อกันว่าถ้าใครได้ไหว้ขอพรจากองค์พญานาคแล้ว ก็จะได้รับความเมตตาประสบความสำเร็จ และมีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้ความศรัทธาเรื่องพญานาคของคนไทยกำลังมาแรงค่ะ
เข้าไปในวัดกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย
และด้วยความเชื่อเรื่องพญานาคนะคะ วันนี้เราก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวกันที่วัดมณีวงศ์ค่ะ เป็นวัดที่มีพญานาคนับพันตัวเลย
ที่เราจะเข้าชมวังพญานาคนะคะ เราก็ต้องมาไหว้องค์นี้ก่อนค่ะ ชื่อว่าอะไรนะคะ
พระพุทธรัตนมณีศรีหทัยนเรศนะคะ หลวงพ่อพันล้านค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ท่านกันเลย
อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่เขากันนะคะ ว่าเขาไปทำยังไง โอ้ มีผูกดวงเยอะเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวนิ่งหนิงจะ มาทำบุญขอพรค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะได้ผ้าสีแดงค่ะ เราก็ทำการเขียนชื่อนามสกุลและชื่อของคนในครอบครัวของเรานะคะ จากนั้นก็มาขอพรค่ะ แล้วก็นำผ้ามาผูกตามที่เห็นเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าวิหารเซียนแห่งนี้นะคะ ได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ เสาทุกต้นมีรูปปั้นมังกรรอบเสา ด้านในก็มีรูปปั้นเทพต่างๆที่สามารถเข้าไปสักการะขอพร
ด้านในกันนะคะ
เราไปขอพรเทพเซียนด้านในกันค่ะ เอาละค่ะ น้องหนิงหนิงขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาผูกผ้าสีแดงกันค่ะ เลือกเลยค่ะ จะผูกตรงไหน เลือกผูกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้ผูกให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้เลยค่ะ คำอธิษฐานที่เราขอจะได้เป็นจริงค่ะ เอาละค่ะ แค่เห็นทางเข้าวัดก็อลังการแล้วนะคะ เพราะว่าวัดที่นี่นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปีเลยค่ะ
เข้าไปด้านในกันนะคะ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว เข้าไปดีกว่า
วัดมณีวงศ์แห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่จังหวัดนครนายกค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ มีสิ่งปลูกสร้างทั้งโบสถ์วิหารและพระพุทธรูปกระจายอยู่ทั่วทั้งบริเวณเลย และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช หรือที่ทุกคนเรียกว่าวังพญานาคนั่นเองค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะ ตามน้องหนิงหนิงเข้าไปดูกันเลยค่ะ มีพระพุทธรูปเทวรูปเยอะมาก รวมทั้งรูปเคารพของสมเด็จพระนเรศวรและรัชกาลที่ 5 ด้วยค่ะ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะคะ เลือกเอาผ้าแดงมาผูกได้ตามวันเกิดเลย
โอโนทยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ตันตุ
พระพุทธรูปที่นี่งดงามและอลังการมากเลยค่ะ ตรงจุดนี้ถ้าใครทำบุญหลวงพ่อท่านก็จะให้ของขลังกลับบ้านด้วยนะคะ โซนต่อไปนะคะก็จะพาไปสักการะสมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล ปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาค่ะ ไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำกันด้วยนะคะ การเดินทางมายังวัดมณีวงศ์นี้นะคะ ถ้าตรงมาจากกรุงเทพ สามารถใช้ถนนรังสิตนครนายก ถนนหมายเลข 305 ผ่านมายังองครักษ์ ผ่านแยกบางอ้อ แล้วก็ขับมาจนถึงแยกสามสาว จากนั้นตรงไปที่ถนนหมายเลข 3076 เลียบคลองเหมืองค่ะ ขับไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาอีกที ก็จะมองเห็นวัดมณีวงศ์แล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้วัดเปิดให้เข้าชมปกติแล้วนะคะ จะเปิดให้เข้าชมทุกวันเวลา 7 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาค่ะ จากจุดนี้นะคะเราเดินตรงเข้าไปก็จะพบกับพระรัตนมณีมหาบาดาล
พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่าม ตั้งเด่นอย่างสง่างาม ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาค ถือเป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ ที่วังพญานาคแห่งนี้นะคะ ได้จำลองเป็นวังบาดาลที่มีพญานาคทั้ง 4 ตระกูล คือ ตระกูลวิรูปักษ์สีทอง ตระกูลเอราปถะสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตะ สีรุ้ง และตระกูลกันหาโคตมะ สีดำค่ะ ซึ่งในวังพญานาคแห่งนี้นะคะ ได้ประดับตกแต่งด้วยไฟสีต่างๆ ทำให้รู้สึกนะคะ เหมือนอยู่ใต้บาดาลที่มีพญานาคจริงๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่า ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนนะคะ เราก็จะเห็นประติมากรรมปูนปั้นพญานาคสวยๆเต็มไปหมดเลย และเมื่อเวลาที่แสงไฟสีต่างๆเนี่ยส่องมากระทบที่พญานาคนะคะ ก็จะเห็นเป็นประกายเพชรระยิบระยับอีกด้วย
และนอกจากเหล่าพญานาคแล้วนะคะ ตามจุดต่างๆทั่ววังพญานาคก็ยังมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธค่ะ อย่างพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านพุทธทาสภิกขุ หลวงปู่มั่น และครูบาศรีวิชัยค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปจุดที่สวยที่สุดของทางถ้ำกัน
ตามน้องหนิงหนิงเข้าไปไหว้พระรัตนมณีมหาบาดาลแบบใกล้ๆกันเลยค่ะ
พระรัตนมณีมหาบาดาลองค์นี้นะคะ ขนาดหน้าตักกว้าง 9 เมตร และความสูง 14 เมตร ซึ่งประดิษฐานอยู่ในถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์นั่นเองค่ะ
ตามคำบอกเล่าของหลวงพี่ที่นี่นะคะ หลวงพี่บอกว่ามีจุดหนึ่งที่ทุกคนต้องไป ก็คือเป็นจุดที่มีรูปปั้นงูสีดำค่ะ ทุกวันนี้งูตัวจริงยังมีชีวิตอยู่ บางวันก็จะมาปรากฏตัวให้เห็นค่ะ และระหว่างการสร้างก็จะมีเศษซากของงูที่ตายระหว่างสร้างเป็นระยะระยะ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำกระดูกหรือซากใส่ไว้ในรูปปั้นพญานาคที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ค่ะหลวงพี่ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตามตำนานที่เล่าต่อกันมา พญานาคในตระกูลสีดำนั้นมีฤทธิ์มาก และมีจำนวนมากที่สุดด้วย จะมีหน้าที่เฝ้าสมบัติ จึงมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นมากมายภายในถ้ำแห่งนี้ค่ะ
แม้กระทั่งชาวบ้านนะคะ ก็ยังลือกันว่าพบเห็นงูสีดำๆแถววัดมณีวงศ์อีกด้วยค่ะ
ที่ด้านหลังขององค์พระประธานนะคะ จะเป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นทองเพชรพลอยและมุก บอกเลยว่าตระการตามากจริงๆค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ สัมผัสได้ถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์มากๆ เพราะความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความเชื่อเหล่านี้หายไป ตรงกันข้ามกลับกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่รวมไว้ซึ่งความศรัทธาให้ผู้คนได้มากราบไหว้บูชา จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมสถานที่เที่ยวตามรอยพญานาค จึงกลายเป็นอีกหนึ่งกระแสท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อย หากใครที่มีความศรัทธาและอยากไปกราบพญานาคแบบใกล้ๆนะคะ เราก็จะแนะนำสถานที่นี้เลยค่ะ จังหวัดนครนายกวัดมณีวงศ์อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ เอาไว้เดินทางไปกราบไหว้เสริมมงคลชีวิตค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ ก็อย่าลืมเดินลอดใต้ท้องพญานาคให้ครบถึง 9 วงด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ทั้งนี้นะคะเราก็ยังมีความเชื่ออีกว่า คนที่เกิดปีมะโรง มะเสง และปีวอกจะมีความผูกพันกับพญานาคมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีคนที่เกิดวันเสาร์ที่มีความใกล้ชิดกับพญานาคมากเช่นกัน ดังจะเห็นได้ว่ามีพระประจำวันเกิดเป็นปางนาคปรกรวมไปถึงคนที่มีวันเกิดที่มีความสัมพันธ์กับเลข 789 เช่น เกิดวันขึ้นหรือวันแรม 789 ข้ามเดือน 789 และคนที่เกิดในราศีมังกร ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีกัน และพิจิก จะเป็นคนที่มีดวงดี มีบารมีขององค์พญานาคคุ้มครอง แถมท่านยังประทานทั้งเงิน งาน บารมี และความสุขให้อีกด้วย ใครเกิดปีไหนวันไหนลองไปไหว้พญานาคราชตามปีเกิดและวันเกิดของตัวเองดูนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็แนะนำให้รีบไปสักการะกันเลยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยนะคะ อย่าลืมมาไหว้พระที่วัดมณีวงศ์กันนะคะ บ๊ายบาย